สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านไร่ณัชชานนท์และ SilkieFarmบ้านไร่ณัชชานนท์ครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมพามาดูเจ้าเป็ดคอดักของเราครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมทางบ้านไร่ณัชชานนท์ครับก็มีสัตว์น่ารักสวยงามครับตอนนี้ถูกลูกฟาร์มทุกท่านลูกค้าทุกๆคนนะครับผมก็ตามจีบกันอยู่เนาะใครที่มีความ ประสงค์ที่อยากจะได้ไก่สวยงามก็ดีครับผมลองเข้าไปดูในเพจบ้านไร่เองก็ดีครับแล้วก็ในเพจของไก่สวยงามบ้านไร่ณัชชานนท์เองก็ดีครับผมถ้ามีความสนใจที่อยากจะเลี้ยงจริงๆทักเข้ามาคุยกันครับอันนี้ก็คือวันนี้ผมก็เลยนำภาพน่าลงน่ารักครับของเจ้าเป็ดคอดักเขาจะ เล่นซนนิดนึงแต่มีความเชื่องไปอยู่ในตัวครับวันนี้ผมก็เลยเอามาให้เขาลงอ่างแหนแดงครับผมแล้วเขาก็จะเล่นแล้วก็กินไปในแบบนี้ได้เลยครับผมปกติแล้วเป็ดชนิดนี้ครับผมอ่าก็จะเป็นเป็ดที่มีความน่ารักอยู่ในตัวตอนนี้เขากำลังเขาพวกนี้เขาจะขาดน้ำไม่ได้เพื่อเป็นการขัดขนของเขาเนาะทำความสะอาดขนครับผมตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวตัวผู้ครับผมก็จะมีลักษณะมีความโดดเด่นก็คือนี่ฮะเขาเขาจะมีตรงตรงหางเขางอขึ้นนิดนึงครับผมแล้วก็ตัวเมียก็จะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็เสียงดังๆนิดนึงชอบร้องครับผมอันนี้ก็คือเป็นวัยที่ห้าเดือนนิดๆแล้วครับผมไว้สำหรับทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะสำหรับลูกเล็กๆครับผมก็จะมีสองสีนะครับผมสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามาจะมีอยู่สองสีก็จะมีสีที่เป็นลายอ่าอ่าเขาเรียกว่าลายเป็ดป่า ตัวหนึ่งครับผมก็อ่าเป็น จะมีอยู่เซตหนึ่ง แล้วก็มีสีขาวเนาะใครที่มีความสนใจที่อยากจะเลี้ยงครับผมสอบถามเข้ามาได้ครับผมเนาะที่ไลน์ฟาร์มของบ้านไร่ณัชชานนท์เองยังไงก็คลิปนี้วิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับผมยังไงก็ ให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจคอยสนับสนุนขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านลูกฟาร์มทุกคนที่ให้การสนับสนุนทางเพจบ้านไร่ณัชชานนท์ตลอดระยะเวลาที่ทางบ้านไร่ณัชชานนท์ได้ทำสินค้าออกมาจำหน่ายเนาะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ